ดูดวงชาวราศีตุล พ้นวันที่15กันยา ถ้าถูกรางวัลที่1ให้รีบอะไรครับรีบแก้บน นะผมบอกกล่าวเล่าสิบบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาเรื่องบังเอิญไม่มีในโลกนี้ การที่ท่านจะมีโชคมีลาภไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ดวงชะตานี้ตกตำแหน่ง The World แปลว่าจะมีโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดสิ่งต่างๆที่ท่านเคยบอกกล่าวเล่าสิบหรือว่าสัญญาสัญญาสัญญานะผมกันเอาไว้แล้วต้องรีบแก้ไข แล้ว The Star ส่องแสงบนจันทราดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นตกตำแหน่ง The Lover ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงหนุ่มรักหนุ่มหลงพากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทรา เทพเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้านำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา ดวงชะตานี้มีเกณฑ์ชะตาออกซื้อบ้านซื้อรถเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด นะผมโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น การชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายดาบสองไขว้คิดพินิจไต่ตอง ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิด นะผมมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น แต่เอ็มเพสบังเกิดขึ้นในโชคชะตาทุ่งข้าวเหลืองอร่ามเหลือกินเหลือใช้ห่านคู่เกิดความแช่มชื่น แก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดานำพาซึ่งความสำเร็จ ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว การส่งมอบถ้วยทอง นะผมได้วางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตได้ปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันอัศวินขี่ม้าถือเหรียญทอง แปลว่าดวงชะตานี้เทพเทวดาจะส่งมอบให้แก่ท่าน ท่านจะมีโอกาสทองและจะมีจังหวะดีๆเข้ามาในชะตาชีวิต แก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิด นั่งอยู่เฉยๆก็มีโชคลาภเงินหล่นลงมาจากฟ้าเทวดาโอนเงินมาให้นะครับผมรับพลังบวกนะครับ ด้วยบุญกุศลวาสนาท่านต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาดใครบางคนที่เข้ามากลั่นแกล้งยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีนะผมอาจจะแพ้พ่ายไปเอง ให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดการที่ท่านจะได้รับถ้วยทองบังเกิดขึ้นในโชคชะตา ดวงชะตานี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชคเอ็มเพสตกตำแหน่งในดวงชะตาจะกลัวอะไรล่ะ โชคชะตาให้ออกเดินทางไปทางทิศตะวันออกนะผมจะมีโชคมีลาภแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดา คนอายุน้อยกว่าจะนำพาซึ่งโชคลาภเพราะฉะนั้นติดต่อเจรจานะผมหรือซื้อกับคนที่อายุน้อยกว่าจะได้เปรียบ นะผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชคแต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ยังมีมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตาให้ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรจากทวยเทพ จะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา ดวงชะตานี้จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจะเต็มชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย ดาบสองไขว้คิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบให้ปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผัน การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆ The Lover บังเกิดขึ้นในโชคชะตา ครับดวงชะตานี้ลูกรักทวยเทพครับขอดีๆครับขอดีๆพูดดีๆพูดหวานๆกินลูกอมก่อน1เม็ด กินโกปิโก้เข้าไปก่อน1เม็ดแล้วขอจากทวยเทพดีๆขอให้ลูกรวยเลยรวยขอให้ลูกรวยเลยรวยขอให้ลูกรวยเลยรวยขอให้ลูกถูกรางวัลที่1ขอให้ลูกมีแจ็คพอตขอให้ลูกเฮงขอให้ลูกปังขอให้ลูกประสบความสำเร็จรวยเลยรวยนะครับผมดวงชะตาแบบนี้ตกตำแหน่งที่ดีทำไมจะไม่ให้ล่ะ ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ท้ายคลิปรับฟังดวงชะตาราศีตุลจะเกิดอะไรบ้าง ดวงชะตารับทรัพย์โดยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายดวงชะตานี้ตกตำแหน่งที่ดี ครับผมพระพิฆเนศสายยานทวยเทพนำพาซึ่งความประสมเร็จเรากราบไหว้ให้ดีจะเฮงจะรวยจะปัง ดวงชะตานี้เหมือนดมบีบบังคับให้รวย ซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าไม่มีสิทธิ์เลือกมากเท่าไหร่นะ ครับต้องรวยเดี๋ยวนี้ต้องเฮงเดี๋ยวนี้ต้องปังเดี๋ยวนี้ต้องประสบความสำเร็จเดี๋ยวนี้ นะผมมีดดาบปักลงมาเต็มหลังอาจจะมีเรื่องราวพลาดพลั้งได้เพราะฉะนั้นตั้งสติดำรงตนให้มั่น นะผมกราบไหว้สิ่งดีสิ่งดีๆเข้ามานะผม The Temperance มันเกิดขึ้นในโชคชะตาเดี๋ยวจะเกิดความคล่องตัว จะเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นจะบังเกิด นะผมด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร นะครับจะเจริญรุ่งเรืองไปทันทีทันใดนะผมด้วยบุญกุศลวาสนาชะตาชีวิตจะพลิกเปลี่ยนแปรผัน พัฒนาอย่างตั้งมั่นการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างตั้งมั่นจะบังเกิด The Fool มันเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล ครับ King of Pentacles บังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะมีแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดานำพาซึ่งความประสมเร็จ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสองถ้วยทองบังเกิดขึ้นในดวงชะตาของท่านท่านจะได้รับโอกาสทองฟ้าผ่า The Tower เปี้ยงเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแต่ถ้าท่านมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาถูกรางวัลที่หนึ่งขึ้นมาก็รีบหลีกหนีไปให้ไกล ไปให้ไกลสุดขอบฟ้าไกลข้าพเจ้าไม่ขอยุ่งเกี่ยวใดทั้งสิ้น นะผมสามถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น จัดหนักจัดเต็มพระราชาแห่งถ้วยบังเกิดขึ้นในโชคชะตา เพราะฉะนั้นด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนา ใครบางคนก็ฉุดท่านไม่อยู่ ถึงเวลาแล้วที่ท่านจะได้รับโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆ The Magician สายยานทวยเทพ นำพาซึ่งความประสมเร็จ นะผมกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรลูกรักทวยเทพคือตัวท่าน ถึงเวลาแล้วที่ท่านจะได้รับโอกาสทองมีดดาบปักลงมาอาจจะนอนไม่หลับกระวนกระวาย มีเรื่องราวต่างๆให้กังวลต้องรีบแก้ไข นะผมปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันแต่ซันบังเกิดปักธงรอเตรียมตัวซื้อบ้านซื้อรถนะผมโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆอัศวินขี่ม้าถือดาบปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียน เอาใครคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีข้าพเจ้าไม่ขอยุ่งเกี่ยวใดทั้งสิ้นแต่เดวิลบังเกิดขึ้นในโชคชะตาปีศาจหมู่มารนางมารร้ายเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม โชคชะตาบุญกุศลวาสนาลื่นเริงสุขสันต์หรรษาเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นสีไม้เท้าบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิด ให้ท่านอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่บังเกิดขึ้นในดวงชะตาของท่าน ให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้านะผม แต่ให้พิเทศตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่ นะผมสังเกตในโชคชะตาให้ท่านยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ นะผมใครบางคนเข้ามาเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร หมุนเวียนเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายเพราะนั้นอดทนอดกลั้นหน่อยนะผมดวงนี้ถ้ามีโชคมีลาภหลีกหนีไปให้ไกลสุดขอบฟ้าไกล นะผมเราจะวิ่งไปให้ไกลนะผมหลบหลีกกับคนประเภทอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตา นะผมจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์แก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดา รับตกตำแหน่งที่ดีจะทำอะไรก็คิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบไปปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผัน พัฒนาอย่างตั้งมั่นนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี